เมล็ดกระบกป่านะเจ้า ตี้เฮาเก็บกั๋นมานะเจ้า หน้าต๋าจะอี้ดูบ่น่ากิ๋นนะเจ้า สิ่งตี้น่ากิ๋นคือเฮาต้องผ่าข้างในออกมานะเจ้า ข้างในก็เป๋นสีขาวๆ นะเจ้า ถามว่ากิ๋นได้เลยก่อ ก็กิ๋นได้เนาะ แต่ถ้าเอาไปคั่วมันจะมีความมันนะเจ้า รสชาติเหมือนอัลมอนด์นั่นแหละ เออ นี่ค่ะ กระบกป่านะเจ้า เฮาเก็บกั๋นมาจะอี้เนาะ แล้วมาตากหื้อมันแห้งนะ ต๋อนนี้แห้งแล้วนะเจ้า เดี๋ยวอันจะพากระเทาะนะเจ้า ปกติอะเขาจะไม่หอบมาทั้งเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะผ่ากันที่ป่านะคะ เพราะว่าหอบเปลือกมามันก็กินไม่ได้อยู่แล้วเนาะ มันหนักเปล่าๆ อะไรเงี้ย เขาก็จะไปผ่ากันที่ป่า แล้วก็ยุงมันนัก <laughs> อันก็เลยบอกพ่อใส่กระสอบมาผ่ากันที่บ้านดีกว่านะ เพราะมันป่าใกล้บ้านนี่เองอะ ป่าชุมชนที่บ้านเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอันจะไปเก็บใหม่นะคะ เพราะว่าตอนแรกอันก็นึกว่ามันผ่ายากเนาะ อันก็ไม่เคยผ่านะคะ เนี่ยครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเด้อเพื่อนๆ แต่อันรู้จักนะคะ ไม่ใช่ไม่รู้จัก <laughs> เก็บสดๆ จากต้นนะคะ แล้วก็เอามาตากแห้งแหสักสองสามแดดนะคะ แล้วก็มาผ่านะคะ ถ้าไอ้เปลือกนอกมันแห้งแล้วนะ มันจะกระเทาะง่ายแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเขายังไม่แห้งดีอะ มันก็แกะออก แต่เราต้องงัดอะ ต้องแงะนะคะ เวลาผ่ามันจะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวไปเอาอีกนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาไปอีก <laughs> ก็หาเก็บมาวันซืนนี่นะ แล้วมาตากแดดได้สองแดดนะคะ ถ้ามันแห้งแล้วมันจะกระเทาะง่ายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกระเทาะเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวอันจะพาคั่วนะคะ กินกันวันนี้แหละ อ่ะ ไหนๆ ก็พาเก็บนะคะ เออ กระเด็นกระดอน อ่ะ ช่างมัน <laughs> เออ กระเด็นกระดอน ไหนหมดแล้วเนี่ย ได้พอสมควรแล้วค่ะเพื่อนๆ ไป ไปคั่วกระบกกินกัน นี่ ได้พอสมควรแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวอันจะไปล้างน้ำแล้วเราก็ไปคั่วกินกันดีกว่า กระบกป่านะครับ ความหอมเหลืออัลมอนด์เมืองไทยนะ รสชาติเหมือนอัลมอนด์เลยล่ะ เออ แกะได้ละ เอาแกะนะ ลำไม่ลำมาดูแม่นะ รสชาติเป็นอย่างไร เดี๋ยววันพูกนะคะ พูกกับวันฮือเดี๋ยวจะเข้าป่าไปเก็บมะเมินนะ
อร่อย คั่วแล้วอร่อย
เดี๋ยวเข้าป่าไปเก็บกับพ่อนะ อันนี้คือมะเมินหรือว่ากระบกป่านะคะ อยู่ในป่าเป็นต้นไม้เบญจพรรณนะคะ